ตั๊ก บงกชแฉสาวรูปร่างดีโปรไฟล์เริ่ดไร้จิตสำนึก ทักหาสามีกลางดึกฟาดจุก อย่ามาแอ๊บแบ๊วขึ้นชื่อว่าเป็นเมียหลวงสวยเผ็ดดุสำหรับนักแสดงสาวตั๊ก บงกชคงมาลัยได้ออกมาเปิดใจถึงการใช้ชีวิตอยู่กับสามีเจอดราม่าสารพัดทั้งยังเจอสาวๆโปรไฟล์ดีทักแชทหาสามีกลางดึกเจอแบบนี้สาวตั๊กเดือดเพราะเซนผู้หญิงมันแรงอย่าหาว่าสอนเลยซึ่งก็ได้เล่าเรื่องราวในชีวิตจริงระหว่างสามีเจ้าสัวบุญชัยผ่านทางรายการเมาอยู่กับปากอยากอยู่กับคิมโดยตั๊ก บงกชเผยว่าส่วนใหญ่คนที่เขาเจอนะจะเป็นคนที่พรีเซนต์รูปภาพจบโบราณคดีเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแต่ละประเทศแล้วก็มีภาพที่เขาจะไปซื้อค่ะหรือไม่ก็ connection ระหว่างธุรกิจก็จะเป็นคนมีบุคลิกที่ดีมีแนวคิดที่ดีมีรูปร่างหน้าตาที่ดีแต่ไม่มีจิตสำนึกที่ดีไม่รู้กาลเทศะว่าจะคุยกันช่วงไหนไม่ได้มาสวัสดีตอนกลางคืนถามสบายดีไหม ถามสบายดีไหมคะเราก็พิมพ์กลับไปขอโทษนะกาลเทศะนี่มันกี่โมงแล้วแต่ว่าเราก็มีมารยาทไม่กล้าโทรไปก็เลยถือโทรศัพท์ไปถามคุณบุญชัยบอกว่าช่วยโทรกลับไปให้หน่อยเขาก็บอกมาติดต่อเรื่องงานไม่มีอะไรในใจคือเรายังคิดว่าอย่ามาแอ๊บแบ๊วได้ปะประมาณ 3 ทุ่มเป็นพี่พี่จะไลน์หาสามีชาวบ้านไหมแต่สามีตั๊กไม่เจ้าชู้นะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ